แม่ละเอาลงมา
ไปอย่าเข้าไปอย่าขึ้นไปฝนเดี๋ยวนี้นี่เขาเจ้าตัดแล้วจะไปฝน ไปเบ้าอะไรนั่นกันขึ้นไปฝนแก้ว
โอ้ ย แตกเมื่อละของหลวง สู้ เออ ต้นดูตัวเลย ไปเดินหน้าเดินหน้า
ทหารผ่านศึกผ่านมีดผู้ใดคะเนี่ย ฮัลโหล มีดใครนี่จ้า
ฮะ
มีโทษใส่เห็นเอาดิ
ฟันแม่น่ะสามอันเนี่ย สามลำมันจะลงใส่หัวคนน่ะ ตารถ สามลำมันละ
เดือดเครื่องเดือดเครื่องมาดินะ
จอดใส่
ทหารผ่านศึก
ไปจอดใส่ บ่
ไม่ไพ่นี่
เอาเลื่อยเจ้ามาตัดไปไผ่นะสองมาเนี่ยหน่อยเร็วๆจังเมาไม่หรอก
โอ้ยเขียวหมดแล้ว หลีกทางเด้อเขาตามเร็วเด้อ เขาเตี้ยเจ้านี่แม่
มีดเขาๆนะบ่เฟียนมาเว้ย
ไอ้บัวว่าแม่นเขาแก้ข่อยดิทางแม่ เป็นสปอนเซอร์ยังมันร่วมกันหรอวะ ผู้ตัดก็ต้องเสียเปรียบ
ผู้ใด
เป็นบ้านอายุเงินนะหยานั่น
เอ้ยนอนอเอาสามอันสามลำนี่ละเอาลงไว้ต้น
มาคนดีไผ่
มันจังสิบ่ลงไทยหัวคนนี่
บ่บ้าน
เออมันสะอาดสะอาด ไปเลี้ยงไปเลยพูด ทางใต้พุ่นบ่ เฮ็ดไปโลดเด้อพุ่นละสุดพุ่นละนี่ละซุ่มเนี่ย โอ้ย ตู้เดได้ออกมาแล้วบ่ตู้เด
โอ้รถเหยียบ
เออ
ไปพอหน้าแย่แดง
มันเหยียบไปเหยียบไปซื้อมันก็นั่นอยู่ดอก มันเหยียบไปมันก็สะอาดอยู่ เออเป็นแปลนอยู่ได้ไหมมาโอ้ยหมุนมาเว้ย
มันถ้าบ้านนครทางเขตตัดน้ำหนีมัน ไปเจ็ดเมตร
ยังว่าละยังว่าจะไปเบิ่ง เขาอีเตียนเขาเฮ็ดออกไปพุ่นบ่หาครูบาซ่า ฮอดหน้าตุ้ยจันท่าพุ่นเด้อว่าซั่นดอก
เออ
แล้วล่ะบ่าเอาคือสิแล้วไม่เห็นเอาบาดนี่เนาะ
แล้ว
โอ้ยแต่ว่าก็ไข่ดอก
ไม่ใช่กินน้ำท้องไข่แหละ
<laughs> มา มาเลยเวียงมาโลดเอา เอาดึง เอาไปเฮ็ดฟืนก็ได้ตัวนั้น บ่ดึงรถขอยว่าดึงออกจาก เมียเว้าเบิดติ
น้องเมียเว้าเบิด
<laughs> คือเว้าคำเดียวเท่านั้น
เมียเว้าเบิด
มันก็แปลนทั้งนั้นน่ะ นั่น
บ่
ลุ่มได้พี่เดชเจ้าของเพิ่นตัวนี้นั่นเห็นบ่ เออ
เนี่ยตัวการหาเห็ดเลยเนี่ย มันข่อยว่าเพื่อข่อยได้ข่อยว่าเพื่อให้จ้อย
<laughs>
ได้โกแขน
สร้างว่าสิยั่งสิ ฮะ
โอ้มันฟัน
เอาแต่เงามันน่ะนะ เอาแต่เงามันแหม เขี้ยมันจะไปหยังแต่เงามันตัวไปปลูก
บ่พี่แม่แค่นึง
มันจะขึ้นตัวเนาะหาบ่ เอารถ ผู้ใดสูบยาซ่องอยู่วะเนี่ยมาแม่พี่ มีฮอดมันบ่โล บ้าความไม่ได้ ตายก็ไม่ได้บังสกุลหาคือคนหรอกเว้ย เออเอารถ เป็นเนี่ยมักเบน
เขาบ่เห็นหมากมัน
มักเบน หมากมีน้ำน้ำ
บ่หมากยังเข้าอ่อนกินอยู่น้ำท่ามเนี่ย
อ๋อมันเป็นน้ำบักเบนตัว เอามาตำใส่หมากกันตำใส่หมากกันนัดไหม
บ่ใบฝาดฝาดไหม
มองหัวลิงเอาบักฝาดที่เสดิ
ฮะ
บักเมาเหมือโอ้แม่นบ่แม่น
มากัน
บักหัวลิงบ่เป็นพับ
หมากเตียงเนาะ
ยังก็ล่ะ
มันพูดกินเล่นเล่นมันฝาดฝาดเนาะ
มักเข่งผักมักเข่ง
อันน้อยมากจะเป็นคนนี่ นี่ แต่ว่ามันเหลี่ยม
มาเก็บแมวมีน้ำเนาะมันสิเป็นกลุ่มคือกัน
หาแนว
เอ้ยจะไปเบิ้งสนามากันก้นถ้วย อันนี้
มาหาโมงมันบ่
อันนี้เขาอัน เอิ้นดง เออ ลงไปมีบักก้นถ้วยนะบาเด้ เออ
เจ้าบ่มีแนวใส่
เนี่ยทางที่มันเป็นโศก
นั่นละมันก็เป็นโศกอย่างนี้เนี่ย
ตัวไทยลูกไปตัวโหลล่ะ
นะ
เด้อบัดหาเป็นหยังมาแล้ว
โอ้
โอ้ยของผมบ่เอื้อ